เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม LEME oD นะครับ จากที่ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ วันนี้เกมเจ็ดบาป เขาก็มีอัปเดตมาใหม่นะครับ เป็นอัปเดตโคลาโบ Overlord นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปอัพตู้กันก่อนครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มมี หนึ่งพัน เพชรนะครับ ตอนนี้ ที่ผมอยากได้นะครับ ก็คืออยากได้สองตัวใหม่นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เดมิเอิร์ธนะครับ แล้วก็ แกมมานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง Overlord แล้วผมก็ชอบด้วยนะครับ ผมก็ดูจบทั้งสามภาคแล้วนะครับ แต่ว่าภาคสี่ผมยังไม่ได้ดูนะ ก็ว่าจะไปหาดูอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปหาดูตัวฟรีกันก่อนนะครับ ว่าหาได้จากที่ไหนนะ ตรงนี้จะมีสิบอันนะครับ นี่ตรงภารกิจตรงนี้นะครับ แล้วก็ล็อกอินรายวันนะครับ จะมีอีกสิบอันนะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มีตัวแจกฟรีนะครับ โคคิวทัศนะครับ อีกให้ฟรีหนึ่งตัวนะครับ ไป ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อกี้ยังดูไม่เสร็จเลยนะครับนะครับนะ ก็มีพวกตัวเก่าด้วยนะครับ มีพวก อัมเบโดนะครับ มีพวก ชาวเทียนะครับ ใช่หรือเปล่า เออ ใช่แล้วครับ ว่าจำไม่ได้ค่อยได้แล้วนะ ไม่ได้ดูนานแล้วนะครับ ดูจบนานแล้ว แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับ คือเกลด้านะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีนะเกลด้านะครับ ไป ลุยกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ขออะไรมากนะครับ ขอแค่สองตัวใหม่แล้วก็เกลด้าตัวหนึ่งก็พอแล้วนะครับ หนึ่งการันตีนะครับ ว่าจะได้ครบหรือเปล่านะครับ ไป ลุย รอบแรกเฮ้ย รอบแรกทองฟ้าอย่างนี้ มีลุ้นนะเนี่ยนะครับ อย่างน้อยก็สองตัวแหละนะครับ รอบแรกของเรา ไป ดึงลุงด้วยนะ สองตัวขึ้นแน่แน่นอนนะครับ อย่างนี้ ตัวอะไรตัวอะไร สองตัวใหม่เลยหรือเปล่า เฮ้ยมีตัวเดียววะเนี่ย แต่ปกติเป็นสองนะ อย่างนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้โห ฮึบ ฮึบ ยังไง ฮึบ ตัวนี้หรือเปล่า ตัวอะไร โอเค ตัวใหม่มาเลยว่ะ <laughs> ได้โคลาโบตัวใหม่เลยนะครับ มาโลแรกเลยว่ะ พีฟเลยแล้วกันนะครับ อ๋อ มันเป็นตัวเดียวนะครับ นึกว่าสองตัวนะ ไม่เป็นไร เราได้แล้วเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ย ถ้าเราได้ในโลต่อไปเนี่ย มันจะคลิปมันจะไม่สั้นเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ เมื่อกี้ก็ขายของเล็กน้อยนะครับ ก็ไป สุ่มกันต่อเลยนะครับ รอบที่สามนะครับ ไป ถ้าเป็นอย่างนี้ผม skip เลยนะครับ พอยังไงก็เกลืออยู่แล้วนะ ถ้าไม่มีท้องฟ้าหรือ ไม่ได้ถือดาบอะไรแบบพวกดาบลอตเวทนะครับ ก็ จะ skip เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ รอบที่สี่ ยังไง โอ้ถือกิ่งไม้ผม skip เลยนะ ส่วนมากถ้าถือกิ่งไม้เนี่ย ผมบอกเลยว่าเกลือนะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ยังถือว่าดีนะครับ ออกตั้งแต่รูแรกเลยนะ โอ้ถือกิ่งไม้อีกแล้ว กลิ่นมันเริ่มมาแล้วว่ะ โอ้ เริ่มแล้ว อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับ ผมก็มีแค่เข้ามาล็อกอินรับเพจนะครับ เฮ้ยสคริปต์แดงอย่างนี้ โอ้มี มีอันนั้นด้วยนะครับ มีเอสคานอด้วยนะ บนท้องฟ้านะครับเมื่อกี้ มาด้วยนะ เหมือนจะการันตีหรือเปล่าอย่างนี้ ฮึบ ขวามาช่วยนะครับ แปลงร่างไหม เฮ้ย แปลงร่างจริงๆด้วย โอ้โห อย่างนี้ก็การันตีนะครับ นั่นไง เห็นครับซิน ขวาด้วยนะครับ ขวาล่าง เฮ้ย อย่างนี้ก็แปลว่าเราดวงดีแล้วสินะครับ ประมาณตัวที่สิบหรือเปล่าเมื่อกี้ อย่างนี้ดวงดีนะครับ สำหรับผมผมถือว่าดวงดีนะอย่างนี้นะ ตัวที่เท่าไหร่แล้วล่ะ ไม่ได้นับนะครับ ตัวต่อไปหรือเปล่า ปึ๊บ ยังไม่ใช่นะครับ ปึ๊บ ตัวนี้แหละ ยังไง โอ้โห ได้ตัวเก่านะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับ เอาไปอัพ อันตินะ แต่อันติละสองแล้วนะครับ ตอนนี้ ถ้าได้ครบในสามร้อยนี่ ผมถือว่าดวงดีมากนะครับ เฮ้ย สคริปต์แดงอีกแล้ว รอบนี้ โอ้ ท้องฟ้าอีกแล้ว ท้องฟ้าดาวตกอย่างนี้ยังไง ชนะด้วยนะครับ โอ้โห อะไรจะดวงดีขนาดนี้นะครับ คลิปนี้ โอ้ ดึงทองนะ ฟาดเลย ปึ๊บ ดึงทองแต่ชนะนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรนะ โอ้โห ตัวตั้งไกลนะครับ ประมาณตัวที่สิบหรือตัวที่สิบเอ็ดหรือเปล่านะครับ อุ้ย เปิดสคริปต์รัวๆเลย ให้ ไอนะครับ เออ ก็ถือว่าดีนะครับ อุ้ยได้สองตัวเลย โอ้โห ตัวนี้ออกอย่างเยอะ ออกสามตัวแล้ว อุ้ย รอบนี้ได้สองตัวเลยนะครับ ถึงจะเป็นดึงทองแต่ว่าได้สองตัวนะ นี่ได้ตัวนี้สามตัวแล้วนะครับ จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ ก็ลืมชื่อแล้ว ตัวไอ้ไอ้ที่ว่าตัววงเล็บยาวเนี่ยนะครับ สคริปต์เลย คือกิ่งไม้อย่างนี้ เฮ้ย อันนี้ดวงดีนะ ได้อันติสามแล้ว โอ้ บอกว่าดวงดีไปสองโลมาเนี่ย ไม่ ไม่ดีแล้ว โลต่อไปการันตีสามร้อยแล้วนะครับ ขอตัวใหม่หน่อย ขอตัวใหม่หน่อย โอ้อย่างนี้ สคริปต์เลยนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ฮึบ หุ้ย ครบแล้วดิอย่างนี้ โอ้โห การันตีสามร้อยพอดีได้ครบเลย <laughs> ดวงอย่างดีอะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ไปดู ว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ถึงการันตีหกร้อยนะครับ แต่ว่าเรายังขาดตัวเดียวนะครับ คือ เจด้านะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ที่อยากได้นะ แต่ก็ ผมก็ยังจะไม่เอาแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็จะมาเรื่อยๆแหละนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวโคลาโบนะครับ ตัวโคลาโบนี่ต้องรอรีรันเท่านั้นนะครับ ถึงจะมานะ ดูดิ โอ้โห สองตัวนะครับ ตัวใหม่เลยนะ เราเปิด เอกลักษณ์เลยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ผมก็เล่นคาบาวนะ ก็ไม่ได้ค่อยเล่นนะเกมนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากดูผมทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ บอกได้นะครับ ตัวนี้ได้อันติสามเลยนะ ถือว่าดีนะครับ โอ้โห คลิปนี้ดวงดีมากนะครับ สามร้อยเพชรได้ครบทุกตัวแล้วนะครับ โคลาโบนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ